สวัสดีครับผมเบย์ ริฟเฟอร์นี่คือผีแห่งซูชิหมา part ที่ 19 แล้ว โอ้เย่ เหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไง หลังจากตัดหัวไอโคตุนคานได้สำเร็จ จินและยูนะก็กลับมาที่โจกาคุ
ハーンは死んだが、その残党は隠れておる。
ไอคานตายหาไปแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่กองทัพของมัน
奴らを追いやらねば誠の平和は戻らん。
แผ่นดินเราจะยังไม่ปลอดภัย ถ้ายังไม่ได้ขับไล่มันลงทะเล
蒙古が去ったら
ถ้าไล่ไปได้
どうなるんだ？
แล้วจะยังไงต่อ
また生きていくだけだ。
เราจะเริ่มชีวิตใหม่
もう先のことも想像できないし、
ข้าเคยวาดฝันเอาไว้ว่าชีวิตใหม่จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าข้าเป็นใคร
自分が誰かもわからなくなる。
คนดีนักรบที่แกร่ง คนดีแล้วกัน
お主は誠の勇士で誠の友だ。
เจ้าเป็นนักรบที่เก่ง และสหายที่ภักดี
野党だけどね。
และเป็นโจร
それは過去だ。
นั่นมันอดีต
明日の己はお主が決めろ。
ในวันพรุ่งนี้เจ้าจะเป็นอะไร ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ ช่างคอวยอคมซะเหลือเกิน สุดยอดเลยจินซาคาอิ ลง สังเกตหลายทีแล้วทุกครั้งที่มีการลงจากหลังม้าแม่งลงพร้อมกันตลอด
そろそろ立つぞ。
เราอยู่นานไม่ได้
叔父上が探しに来る。
เดี๋ยวลุงข้ามาตามล่า
いや、来ないよ。
ไม่ ท่านไม่มาหรอก
戦の後に
หลังเสร็จศึก
使いが来たんだ。
ท่านฝากข้อความผ่านผู้ส่งสาร
和睦の申し出か。
ขอสมานฉันท์เหรอ
あんたに会いたいとさ。
ท่านอยากพบเจ้า
赤い葉が落ちる
ข้างแหล่งน้ำ
しんとした湖のそばで。
ใต้ต้นไม้ที่มีใบสีแดง
近江湖。
ทะเลสาบโอมิ
よく稽古をつけてもらった地だ。
เราเคยฝึกดาบด้วยกันตอนที่ข้ายังเด็ก
ついてこうか。
ให้ข้าไปด้วยไหม
唯一の家族だ。
ข้าต้องไปคนเดียว
一人で会わねば。
ท่านคือครอบครัวสุดท้ายที่ข้าเหลือ
そうだね。
เอาอย่างนั้นก็ได้ ยูนะดูเป็นห่วงนะเนี่ย
タカを思うと
ข้ายังเจ็บ
まだ胸が痛む。
ทุกครั้งที่คิดถึงทากะ
髪についた煙の匂い、
กลิ่นควันบนเส้นผม
小さく笑う顔、
เสียงหัวเราะเนิบๆ
酔いつぶれた姿さえ懐かしい。
เวลาโดนบ่นตอนที่ข้าดื่มเหล้าเยอะเกินไป
あいつは私のすべてだった。
น้องเป็นส่วนหนึ่งของข้ามาตลอดชีวิต และตอนนี้
だけどもう一人きりだ。
ข้าต้องอยู่เพียงลำพัง
そうではない。
เจ้าไม่ได้อยู่ลำพัง
俺がおる。
ข้ายืนหัวโดอยู่นี่ไง
クロードは
บุรุษไร้เงา
島のみんなのもんだろ。
เจ้าคือบุคคลสาธารณะ อ้าวไอเวน อุตส่าห์ present ตัวเอง เจอยูนะสวนกลับอย่างนี้ จินถึงกับนั่งซดเหล้ายอมใจ เฮ้อเซ็งเลยจินเอ้ย หญิงไม่เอาก็ชักว่าวไปก่อน level up กูไม่รู้จะ up อะไรแล้วเนี่ย แม่งเต็มหมดแล้ว อ่ะ ไงต่อดี ไปหาลุงอุจจาระเลยแล้วกัน เฮ้ย ชิมุระ กูเรียกเล่นๆจนกูจะเรียกติดจริงแล้ว The Tale of Lord ชิมุระ Lord อุจจาระ ไกลป่ะ โอ้ย ข้ามโลก งั้นก็เหมือนเดิมครับ ตัด ดีนะเกมนี้แม่ง fast travel ได้ ไม่เหมือน Red Dead 2 ต้องขึ้นรถไฟเท่านั้น มันจะนรกมาก ควบม้าทั้งเกม โอเค ไม่เห็นมีใครเลย
おじ。
父上はまだか。
ลอร์ดชิมุระยังไม่มา
船着き場で待とう。
งั้นข้าจะไปรอตรงท่าน้ำแล้วกัน อะไรวะไอ้ลุง นัดเขาแล้วก็มาสาย ไม่มืออาชีพเอาซะเลย อาจจะรถติดอยู่ก็เป็นได้ หรือไม่ก็ยางแตกข้างทาง มานั่งรอตาลุงชิมุระผู้ติดธุระ เป่าขลุ่ยแก้เซ็ง บรรยากาศแม่งโคตรได้เลย เกมนี้มันเสพบรรยากาศล้วนๆจริงนะ ชอบเสียงคุยญี่ปุ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย อ้าว นี่ปัจจุบันหรืออดีต ทำไมชุดกูเปลี่ยน
ジン。
จิน โอเค ปัจจุบัน
叔父上。
ท่านลุง
来ないかと疑った。
ไม่นึกว่าเจ้าจะมา
お話があります。
ข้าอยากจะคุยกับท่าน
力を合わせれば蒙古の残党を打ち払い、
ถ้าเราร่วมมือกัน เราจะขับไล่พวกมองโกไปได้
島を取り戻せましょう。
お前の務めではない。
และฟื้นฟูบ้านเมือง มันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า แล้วจะเอายังไงล่ะลุง
酒井家は武士の身分を失った。
ท่านโชกุนสั่งยุบตระกูลซาคาอิ เอาละ
この日をもって
นับแต่วันนี้
お前は武士ではない。
เจ้าไม่ใช่ samurai เฮ้อแง่ละ กูทำใจไว้ละ
民のためこの身を尽くしました。
ข้าสละทุกอย่างเพื่อคนของข้า
悔いはありません。
แล้วข้าก็จะทำมันต่อไป ยืนหยัดชัดเจน โชกุนก็ขวางไม่ได้
新たな武家が本土から使わされ、
samurai ใหม่จะมาแทนที่ samurai เก่าที่เราเสียไป
領地や屋敷も失われよう。
พวกเขาจะต้องใช้ที่ดินและคฤหาสน์ของเรา เวรเอ้ย
故郷に別れを告げて。
งั้นข้าก็ต้องบอกลาบ้านเกิดซะละ น่าเศร้านะ บ้านพ่อซะด้วย
ついてまいれ。
ไปขี่ม้ากับข้า มาเพื่อต้องการบอกแค่นี้เหรอ The Tale of Lord Shimura เกมยังไม่จบว่ะ ผมคิดว่าฆ่าคอตุนคันแล้วจะจบแล้วเนี่ย ยังมี mission เพิ่ม จินเปลี่ยนชุดเร็วมาก เมื่อกี้ยังแต่งเต็มอยู่เลย ระหว่างรอลุงชิมุระคงจะอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วมั้ง ไป ม้าขาวเหมือนกันซะด้วย แค่อ่านคนละสี ต้องการมาบอกกูแค่นี้จริงๆเหรอลุง ไม่โกรธแล้วใช่ไหม
変わらず地頭を務めるのですか。
ท่านจะยังเป็นเจ้าเมืองแห่งซูชิมะอยู่อีกไหม
さ
ใช่
本土の武士を鍛える任を授かったからな。
ท่านโชกุนขอให้ข้าฝึกนักรบใหม่ เพื่อขับไล่พวกมองโก
よかった。蒙古は日の本全土を奪うまで諦めません。
ก็ดีเพราะพวกมันคงไม่หยุดง่ายๆ จนกว่าจะยึดได้ทั้งญี่ปุ่น
奴らとの戦にこの生涯を費やすつもりだ。
ข้าจะใช้เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อขัดขวางพวกมัน
この務めはお前と果たした。
ภาระหน้าที่ที่ข้าเคยคิดว่าเราจะร่วมมือทำไปด้วยกัน
父と子として。
ในฐานะพ่อลูก
それより後妻をめとって家族を作られては。
ท่านก็ยังแต่งงานใหม่ได้ เริ่มสร้างครอบครัว
今さら
ก็ใช่
何を申す。
ข้าจะทำอย่างนั้นก็ได้แหละ ดูเหมือนว่าเราต้องไปช่วยดัน
ぬかるみにはまったよ。
そこもと、
เฮ้
手を貸そう。
มาให้เราช่วย
そんなめっそうもございません。
โอ้ยไม่ต้องหรอกครับท่าน
遠慮いたすな。
อย่ามาเกรงใจ
一人では動かせんぞ。
เจ้าดันคนเดียวไม่ได้หรอกโอ้โหเฮ้ยใจดีเว้ยเป็นขุนนางที่ไม่ถือตัว
ありがとうございます。
ท่านช่างเมตตา
見た目より泥が深くて。
โคลนหนามากเลยครับ
大きい荷だな。
แถมบรรทุกหนัก
行き先は？
จะไปไหนเนี่ย
城岳へ
ไปโจกาคุ
クロード様の税がいるので。
กองทัพบุรุษไร้เงาตั้งอยู่ที่นั่น
税がおるのか。
มีกองทัพด้วยเหรอ
ご存じない。
ท่านไม่รู้เหรอ
近々大風を味方に海を渡り、
พวกนั้นจะออกเรือไล่ตามมองโกโดยมีพายุไล่หลัง
元国を焼き尽くすそうです。
และเผาบ้านพวกมันให้เรียบ
それは大層な話だ。
ช่างเป็นแผนที่ร้ายกาจ
この荷はすべて食べ物です。
ของพวกนี้ก็เป็นรางวัลให้กับพวกเขานะครับ
せめてと思って。
หวังว่าจะช่วยได้
まずは泥から出さねばな。
งั้นเราก็ต้องช่วยเจ้าให้เดินทางไปถึงเฮ้ยเดี๋ยวจินต้องการจะตามไปล่อพวกมองโกคืนด้วยเหรอวะไม่เคยเห็นฉากไหนจินพูดอย่างนั้นนะดันไปแล้วมันก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่มันพูดถึงกำลังดันเกวียนให้มันอยู่เนี่ย
このご恩は忘れません。
ขอบคุณมากครับท่านลอร์ด
城岳までの道のりは長い。
โจกาคุอยู่อีกไกล
ぬかるみに気をつけよ。
ระวังติดลมอีกอะ
蒙古にもな。
แล้วก็พวกมองโกด้วยครับผมบ้านเมืองกลับมาสงบสุข
そうします。
90%
あやつの話を信じてはなりません。
ข้าไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไร
今はよせ。
อย่าพูดตรงนี้ตามข้ามาอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวพ่อมันก็ได้ยินหรอกจินเอ้ยพ่อไม่ได้ยินหรอกพ่อจินตายไปแล้วคาซึมาสะซากาอิและตอนนี้ตระกูลซากาอิก็ไม่มีแล้วด้วยโดนสั่งยุบพรรคเหมือนธนาธรเลยเฮ้ยไม่เกี่ยว
税などおりません。
日ごとにお前の会議に民が集まって、
ข้าไม่มีกองทัพ ทุกวันนี้ผู้คนเอาแต่พูดถึงเรื่องของเจ้า
将軍様は案じておいでだ。
ท่านโชกุนจึงเป็นห่วง
このわしもな。
ข้าเองก็เป็นห่วง
それは無用の思案か。
ไม่มีสิ่งใดที่ท่านต้องกลัว
新しい武家が来たら、
เมื่อมีตระกูลใหม่เข้ามา
民は頭を垂れるのか。
ผู้คนจะยังเคารพ samurai ไหมล่ะ
クロードの名のもと背を向けるのか。
หรือจะหักหลัง จะเลื่อนลอยตามบุรุษไร้เงา
さようなことはさせません。
ข้าจะไม่ให้พวกเขาทำอย่างนั้น
言って聞かせます。
พวกเขาต้องฟังข้า
お前が手本を見せたのだ。
เจ้าได้ท้าทายข้าอย่างเปิดเผย
わしに背いたこと。
และเจ้ายังเป็นทหารเอกของข้า
民は主を裏切ることを学んでしまった。
เจ้าได้สอนให้ผู้คน ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา
お前もいつの日か
และอะไรทำให้เจ้า
背を刺されるとは思わん。
คิดว่าผู้คน จะเชื่อฟังเจ้าล่ะที่พูดมาก็จริงนะ
さあ、馬を降りろ。
เอาละพอแค่นี้ละ
ここからは歩く。
มากับข้า
御意のままに。
ได้ครับท่านลุงลุงพูดถูกว่ะเหรียญมันมีสองด้านบางอย่างถูกต้องแต่ไม่ถูกใจบางอย่างถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง
我が一族の墓所。
นี่มันสุสานตระกูลข้า
酒井家の先祖7 代がここに眠っておる。
ตระกูลซากาอิทั้ง 7รุ่น ฝังอยู่ที่นี่
お前の母もな。
รวมทั้งแม่ของเจ้าด้วย
父上も。
แล้วก็ท่านพ่อ
手を合わせてやらんとな。
เราต้องมาเคารพศพพากูมาทำไมวะพามาไหว้ศพแค่นี้เหรอแล้วจะคุยกันดีกันอะไรงี้ปะลุงกับหลานยังไงก็ตัดไม่ขาดหรอกลุงก็สอนจินมาตั้งแต่เด็กปลูกฝังวิถี samurai แถมยังสอนวิชาดาบจากเด็กปอดแหกคนหนึ่งที่เป็นลูกชาย samurai จนได้เป็น samurai เต็มตัวลุงชิมุระนี่นับว่าเป็นผู้มีพระคุณกับจินอย่างใหญ่หลวง ไม่น่าจะขาดง่ายๆ ขัดแย้งแค่ไหนมันต้องคุยเว้ย มันต้องมีเหตุผลมาบรรจบกัน
寂しくなります。
ข้าต้องคิดถึงที่นี่แน่เลย
そうだな。
ข้าก็เช่นกัน แน่นอนว่าสมบัติทั้งหมดในตระกูลของจิน จะต้องถูกยกให้กับตระกูล samurai ใหม่ที่เข้ามาแทนที่
お前は謀反人になった。
ท่านโชกุนประกาศให้เจ้าเป็นผู้ทรยศ
私を切れ。
ก็เลยสั่งให้ท่านมาสังหารข้าสินะ
クロードは罪人だ。
บุรุษไร้เงาคือบุคคลนอกกฎหมาย
武士に逆らうよう民をそそのかし、
ที่สอนให้ผู้คน ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาเพื่อป้องกันตัว
己を守るためです。
毒でか。
โดยยาพิษเนี่ยนะ
もうこの
แถมตกไปอยู่ในมือของศัตรู
手に渡ったのだぞ。
あのままでは民を犬死にさせていました。
ก็ข้าต้องหยุดท่าน ไม่ให้ส่งคนไปตายเปล่า เอาเหตุผลมาชนกัน
誉れを捨てたな。
เจ้ามันไร้ศักดิ์ศรี
誉れが何だとおっしゃる。
และท่านก็ตกเป็นทาสของศักดิ์ศรี เอาดิ เถียงเปล่า ตาลุงเอ้ย
残念だ。
เจ้าเป็นลูกชายข้า <laughs> อารมณ์ประมาณ I am your father
志村の家を途絶えさせるわけにはいかん。
ทีนี้ข้าก็ต้องสืบสานตระกูลชิมุระโดยไม่มีเจ้า
新たな子を迎える。
ข้าต้องสร้างตระกูลใหม่ขึ้นมา
この首を土産に。
ซึ่งต้องแลกมาด้วยหัวข้าสินะ
その首は
คิดซะว่า
我が戒めだ。
เป็นบทลงโทษจากข้าแล้วกันพูดทั้งน้ำตาเลยวะลุงแกก็ไม่อยากทำหรอก แต่เบื้องบนเขาสั่งมา
これで最後になるな。
วันสุดท้ายที่เราจะอยู่ด้วยกัน
いい日和だ。
มันช่างสวยงาม อย่าบอกนะต้องสู้กันอะโหเชี่ยอะไรวะ สรุป last boss คือลุงชิมุระอะไร
受け取れ。
ถึงเวลาแล้ว
最後の言葉を
เขียนคำสั่งเสีย
ここに記すがよい。
ของตระกูลซากาอิ
承知しました。
และตระกูลชิมุระอ๋อคือโดนยุบทั้งคู่ ตระกูลซากาอิก็เหลือจินคนเดียว ตระกูลชิมุระก็เหลือลุงชิมุระคนเดียวโหแม่ง เป็นฉากที่เศร้านะ ลุงกับหลานที่รักกันดีต้องมาสู้กันเอง วางดาบ เขียนคำอำลา ทั้งน้ำตา โอ้โห สงสารจับใจว่ะ นี่แหละนะ สงคราม เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล ตรงเป๊ะ Reflect on loss ฮะ ให้กูทำอะไร แต่งกลอนเหรอ เอาว่าบทสุดท้าย ในตาที่เห็นความเจ็บปวด มือที่สร้างโลก ความแกร่งในทุกย่างก้าว อันนี้แล้วกัน มีเสียงดาบด้วยวะอะไรดี ชะตากรรมที่เราทั้งสองไม่ต้องการ โชคชะตาที่ตัดขาดเราทั้งสอง สายสัมพันธ์ที่สะบั้นขาดตลอดกาล อันแรกดีกว่า ชะตากรรมที่เราทั้งสองไม่ต้องการ ตรงสุดแล้ว แล้วก็ท้องฟ้า ความตายจะปลดปล่อยเราไหม ข้าต่อสู้อย่างสิ้นหวัง ต้นไม้ เราต้องแยกจากกันตรงนี้ เอาอันแรกแหละ ตรงสุดละ ต้องชดใช้ด้วยความตายกันเลยเหรอ
我が父と。
ความแข็งแกร่งในทุกย่างก้าว ก่อนไฮกุนะครับ สรุป
兄願わざる天命。
โชคชะตาที่เราทั้งสองไม่ต้องการ
冥土の蓮にいであうるか。
ความตายจะช่วยปลดปล่อยเราได้อย่างนั้นเหรอ ทิ้งเป็นประโยคคำถามไปเลย คำสั่งเสียสุดท้ายของตระกูลซากาอิ ที่เขียนลงไปด้วยใจอันปวดร้าว เราย้อน เหตุการณ์ในอดีต ณ สถานที่เดียวกัน
父も母も見ておるぞ。
พ่อแม่จะยังอยู่กับเจ้าเสมอ
はい、叔父上。
ครับท่านลุง ใส่ชุดแบบนี้แสดงว่าในวันเดียวกัน กับที่เผาศพพ่อจิน
鍛えてやる。
ข้าจะฝึกเจ้า
堺家でも古今無類の武者へとな。
ให้เป็นนักรบที่แกร่งที่สุด แห่งตระกูลซากาอิ เท่าที่เคยมีมา
お前は我が子同然だ。
ข้าจะรับเลี้ยงเจ้าเป็นลูกแท้ๆ
どうする？
เจ้าพร้อมไหม โอ้โหแม่ง ผู้มีพระคุณนั้นนะ
やります。
ข้าพร้อมแล้ว แต่ในเมื่อชะตาขีดเอาไว้อย่างนี้ มันก็ต้องตามนั้นแหละ คำสั่งโชกุนนะขัดขืนได้ แต่ชะตากรรมนี่ไม่มีใครขัดได้จริงๆ โอ้โหแม่ง เอาจริงเหรอวะ อย่าเอาตายนะเว้ย ดีๆนะมึงจิน ลุงแม่งก็ต้องโหดมากแน่ๆ เอาเว้ยสู้ๆ โอ้มันเป็นท่วงท่าบูชิโดที่ดูสวยงามมากอะ แต่ว่ามันแฝงไปด้วยความเศร้า เมื่อเขาทั้งสองต้องสู้กัน โอ้ย เอาละ
死ぬわけにはいかない。
ไปครับไป เฮ้ย สวนหนึ่งแผลแล้วลุง มา เฮ้ยสองแผล หยุดไหม ลุงยอมเหอะลุงแก่แล้ว เฮ้ยหลบเฮ้ย
お前に傷つけられた家名は二度と戻らぬ。
แผลในใจที่เจ้าทำกับข้า ไม่มีวันเยียวยา
私を切れば傷は増す一方。
เอาชีวิตข้า จะทำให้ยิ่งแย่
死ぬわけにはいかない。
ปล่อยข้าไป โอ้ยฟังไหมเนี่ย เก็บชีวิตไว้เถอะลุง เฮ้ยอีกแล้วหลับ เฮ้ย
私の過ちを
ท่านต้องการล้างแค้น
正すおつもりか。
ความผิดพลาดของข้า
お前に恨みはない。
นี่ไม่ใช่การล้างแค้น
これはわしへの戒めだ。
นี่คือการลงโทษ มาลุง เฮ้ย ไม่หยุด เฮ้ยหลบโอ้ยมีท่านี้ด้วยเว้ยไม่เคยเจอรับ เรียบร้อย คนแก่แล้วจะสู้แรงคนหนุ่ม ช่วงอายุมันห่างกันลุงเอ้ย มันรู้ผลตั้งแต่ก่อนดึงดาบออกมาละ โอ้ยเฮือกสุดท้าย เข้าไปเต็มท้อง ล่วง แต่ไม่น่าจะลึกมากมั้ง ผมว่าจินน่าจะยังมั้งอะ นี่ผู้มีพระคุณเลยนะเว้ย
誉れある
ให้เกียรติข้า
最後を遂げたい。
ให้ข้าตายอย่างนักรบ ให้เกียรติ อ๋อเฮียมีให้เลือกด้วย ฆ่าเพื่อให้ตายอย่างมีเกียรติไว้ชีวิตแล้วเดินหนีไป เอาไงดีวะ มันก็ต้องไม่ฆ่าอยู่แล้วล่ะเนาะ โอ้มีถามซ้ำด้วย confirm ไหม เออกูไม่ฆ่าโอเค confirm กูทำไม่ลงว่ะ เหมือนเป็นพ่อเลยนะลุงคนเนี้ย ฆ่าทิ้งแล้วยังไงอะเอาตัวรอดเงี้ยเหรอ ไม่ถึงจะคนละเส้นทางแต่เราไม่เอาชีวิตเขา
誉れをなくしても。
ข้าไม่มีเกียรติจะให้ท่านหรอก
我が父だけは
ถึงข้าไม่มีเกียรติ
消えません。
แต่ข้าก็ไม่เอาชีวิตคนในครอบครัว
これから先罪人として追われることになる。
บุรุษไร้เงาจะต้องถูกไล่ล่าอย่างชั่วกับชั่วกัน
承知の上。
ข้าทราบดีอยู่แล้ว ทำใจไว้แล้วอะ เลือกเส้นทางนี้แล้ว มันก็ต้องเผชิญกับผลของการกระทำ คำนับ หยิบหน้ากากขึ้นมา ใส่ให้ดูตรงหน้าเลย ว่าข้านี่แหละบุรุษไร้เงาแห่งซูชิมะ ผู้ไม่มีเกียรติศักดิ์ศรีใดๆ แต่ทำเพื่อช่วยคน แล้วจินก็เดินจากไป ลุงชิมุระก็ไม่ตาย แล้วก็ต้องไล่ล่ากันต่อ จนเกิดเป็นภาค2แน่ๆเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยถ้าเลือกฆ่าจะเป็นไงวะ ไม่รู้อย่าลองเลย เพลงขึ้น เพลงขึ้นแบบนี้แสดงว่า จบแล้วนะครับผมโอ้ย <laughs> เล่นจบแล้ว เป็นเกมที่โคตรยาว ให้ตายเถิด ไม่รู้ว่าหลัง end credit จะมีอะไรบ้างนะ น่าจะมีมั้ง มันเป็นเกม Open World นี่น่าจะมีแหละ แล้วแม่งก็มีจริงๆ ชุดเป็นสีแดงแล้ววะ นางเขียนอะไรวะ นี่คงจะเป็นบ้านใหม่ของจิน บ้านเก่าโดนยึดไปละ กลายเป็นโลนินอย่างเต็มตัว ควรจะเรียกว่านินจาได้แล้วนะจินเนี่ย นินจาคนแรกเลยวะ
政子殿は一族も思い出も
คุณหญิงมาซาโกะ สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
失った。あの方が生きている限り、
ถ้านางเดินไปข้างหน้าได้
俺も生きねば。
ข้าเองก็ต้องทำได้ มันต้อง move on
この家紋を見て育ってきたのだがな。
ตลอดเวลาข้าใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ธงรบ ไม่มีอีกแล้ว มึงก็ยังเอามาเก็บไว้ดูต่างหน้าเนาะ เดินดูบ้านจินหน่อย บ้านใหม่ของนายจิน
軍馬と弓と太刀があれば
ข้าเคยคิดว่า
生きていけると思った。
ข้าต้องการแค่ม้า ธนู และดาบคาตานะ ใช้อยู่เล่มเดียวด้วยนะ ไม่เปลี่ยน ดาบพ่อเท่านั้น
甘い匂いがするが、
กลิ่นมันช่างหอมหวาน
太刀にも勝る武器だ。
แต่อันตรายยิ่งกว่าคมดาบใดๆ ดอกยาพิษ
最後まで忠義を尽くしてくれたな。
เจ้าภักดีต่อข้าจนวาระสุดท้าย คาเงะ อ่านของเจ้าคาเงะ
ユナの小刀、
มีดของยูนะ
刃は錆びている。
ทื่อหมดละ
壊れておらぬのが不思議だ。
เหลือเชื่อที่ยังอยู่ดี เก็บของยูนะมาทำไมวะ
あなたの息子になることを
ตลอดชีวิต
ずっと夢に見ていた。
ข้าเคยใฝ่ฝันว่าอยากเป็นลูกท่าน อ๋อ น่าจะของลุงมั้ง เก็บไว้หมดเลย พวก trophy ต่างๆ cutscene
ジン、
จิน อ้าว นึกว่าหนีไปแล้วปะโท
いい隠れ家だね。
ยังอยู่ บ้านใหม่สวยดีนะ
あんたに合ってる。
เหมาะกับเจ้าดี
受け入れねばな。
ก็ได้อยู่
今や堺家は滅び、
ตระกูลซาคาอิไม่มีแล้ว
俺は罪人となった。
และข้าก็กลายเป็นคนทรยศ
志村様のこと聞いた。
ข้าได้ยินเรื่องลุงเจ้า
追ってくるのかな。
ท่านจะมาล่าเราไหม
叔父上ではなく、
ข้าว่าท่านไม่มาหรอก
本土の者が
แต่อีกไม่ช้าก็เร็วคนอื่นจะมา
来るだろう。
あんたが生きててよかったよ。
ทำแทน ที่สำคัญคือเจ้ายังไม่ตาย
ハーンを殺して、蒙古軍には長がいなくなった。
เจ้าสำเร็จโทษไอโคตุนคาน ทำให้กองทัพมองโกละส่ำละไซ
これで本土は安心だ。
โดยไม่มีผู้นำแผ่นดินแม่ปลอดภัย
だが兵は残っておる。
แต่แผ่นดินเรายังไม่ปลอดภัย
島から出られぬ以上、土地を奪おうとさらに気負っているはずだ。
ผู้นำมันตายแต่ทหารมันยังอยู่
戦は終わってないんだね。
มันจะยิ่งอยากเอาชนะเข้าไปใหญ่
石川先生はまだ弟子を追っかけてる。
เราต้องสู้ต่อไป อาจารย์อิชิคาวะยังล่าศิษย์คนนั้นอยู่เลย
俺の帰りを心待ちにしていらっしゃるだろうな。
ท่านคงสงสัยแล้วว่าทำไมป่านนี้ข้ายังไม่โผล่หัวไปทำ
ノリオと話した。
quest เสริม
まだ人手が足りないって言ってた。
แล้วโนริโอล่ะ ท่านบอกว่าพระนักรบยังต้องสู้
忘れないで。
อย่าลืมนะ
あんたが対馬を守れ。
ซูชิมะต้องการเจ้า
忘れるわけがない。
ข้าไม่ลืมหรอก
よかった。
ดี
これからは二手に分かれようか。
เราจะทำได้ดีถ้าเราแยกกันไป
蒙古を退けるのに
เล่นงานพวกมองโกจากหลายฝั่ง
手早く済むだろうからな。
ทวงบ้านเราคืนมา
また会おう。それま で達者で。
bye bye จิน ดูแลตัวเองด้วยนะ
ああ、
แน่นอนอยู่แล้ว
達者でな。
มนุษย์เมียของข้า <laughs> เช่นกันนะยูนะ ก็ได้กันแล้ว เพียงแต่มึงไม่พูดถึงแค่นั้นเอง Traditions End โอเค ก็เกมก็จบแล้วล่ะ เรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้ว เหลือแค่ไปทำ quest ที่หลงเหลือ แล้วก็ free roam เก็บเอา trophy อะไรงี้ เดี๋ยวผมก็ไปเล่นแล้วกัน ว่างๆ มีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ยึด ยังแดงอยู่เลยนะ โอ้โห บาน quest เสริม เดี๋ยวไปไล่เก็บ 3 โซน อ่ะ ก็ปิดโปรเจกต์ไว้แค่นี้แหละ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รอตั้งแต่ part แรกยัน part สุดท้ายนะครับ แม้ผมจะเล่นช้าสัสๆจนช่องอื่นเขาเล่นจบกันไปนานแล้ว <laughs> เหมือนเดิมพูดงี้ทุกเกมอ่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่ล่าช้านะครับ ผมเป็นชายมีครอบครัว มีลูก2คนละ วันหนึ่ง24 ชั่วโมงไม่พอใช้จริงๆ นี่ผมก็พยายามแบ่งตัวเองมาทำเกมให้ได้เยอะที่สุดละ แล้วก็ดีใจมากที่มีคนยังรอนะครับ โคตรซาบซึ้งบอกตรง เกมนี้ยาวมาก เรียกได้ว่าเล่นจนป่วย แต่เป็นเกมที่ดีครับ ว่าที่ Game of the Year รอเล่นภาค 2 คนที่หลบ spoil ทุกช่องทางเพื่อรอผมคนเดียวแสดงว่าคุณไว้ใจผมมาก ขอบคุณที่เชื่อมือบรฟ แล้วพบกันใหม่ในเกมต่อไป เพราะข้างในมันอันตราย